สวัสดีค่ะ หนุ่ยนะคะ มาอัปเดตค่ะ ก็นานๆจะมาเจอกันนะคะ ช่วงนี้ก็ทำวิดีโออาทิตย์ละครั้งนะคะ วิดีโอก็ low tech นะคะ อันนี้ มีช่องนี้ช่องเดียวนะคะ ที่ทำแบบนี้เนาะ วันที่ 12 สิงหาคมก็ผ่านไปนะคะ เป็นเขาเรียกว่า Lion Gate นะ ประตูมิติเปิดนะคะ 88 วันที่ 8 เดือน 8 อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ เปิดจนถึงวันที่ 12 นะคะ แต่ว่าสิ้นเดือนเนี้ย สิ้นเดือนสิงหานะคะ ก็มี พระจันทร์เนี่ยก็เต็มดวงอีกรอบหนึ่ง ก็เป็น supermoon อีกแล้ว พลังงานเนี่ยจะเยอะนะคะ ก็ให้ทุกคน คิดดีแล้วก็จินตนาการปรารถนาอะไรก็เขียนลงไปในกระดาษนะคะ แนะนำให้เขียนนะคะ เพราะว่าพลังงานจากการเขียนจากนิ้วมือเราเนี่ย แล้วก็ความคิดใส่ลงไปยกกำลังสามนะคะ เขียนเช้าเย็น แล้วก็เอาไปจินตนาการตอนก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนเนี่ยสำคัญเราต้องคิดบวก แล้วก็ใช้เวลาสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ ไม่ดูโลกโซเชียล คือทำ เหมือนกับนั่งสมาธินะคะ เตรียมตัวนอนให้แบบทำใจให้สบายเนาะ <coughs> ก็โลกเมทริกซ์เนี่ยกำลังถูกทำลายล้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มีเขาเรียกว่าการ ascension เนี่ยกำลังเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเรามีตาเราก็จะเห็น ถ้าเรามีหูเราก็จะได้ยิน นั่นก็หมายถึงเรามีความตระหนักรู้นะคะ ตอนนี้แอนนุ้ยก็ตั้งกลุ่มอีกอันนึงนะคะในไลน์ เรียกว่านางฟ้า Stardust นะคะ ก็นางฟ้า Star ก็คือดวงดาวนะคะ Dust ก็คือฝุ่นละออง เราก็คือฝุ่นละอองของ ซอสของจักรวาล เราเป็นจุดเล็กๆของจักรวาลนะคะ ซึ่ง เป็นมีส่วนสำคัญมากที่จะ มีส่วนสำคัญที่ต่อพลังงานของโลกมากนะคะ แอนนุ้ยก็เลย ทำกลุ่มนี้ขึ้นมา เพื่อรอรับ ครอบครัวของเรานะคะ ครอบครัวที่เราเคยรู้จักกันเมื่อ นานมาแล้ว แต่เราจำไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดมี ใครที่ รู้สึกว่าดึงดูดอยากจะเข้ามานะคะ ก็ทัก หลังไมค์นะคะ ทักมาหลังห้อง inbox มานะคะว่าอยากเข้ากลุ่มนี้ เรานั่งสมาธิกันเดือนละครั้งนะคะ แล้วก็พูดคุยกัน แชร์ความรู้กันนะคะ ก็เจอกันไปแล้วเมื่อวันที่ 12 สิงหานะคะ ก็รู้สึกว่า ดีใจนะคะที่ได้เพิ่มพลังงานให้กับโลกของเราด้วยนะคะ แม้ว่าจะ เราไม่ต้องคิดนะคะว่าเราเนี่ยเป็นส่วนเล็กน้อยของ การ Ascension นะคะ เราคือส่วนสำคัญของการ Ascension นะคะ ถ้าเรานั่งสมาธิเนี่ย เราจะเพิ่มพลังงานให้กับโลกของเรานะคะ ยิ่งเราทำสมาธิเป็นกลุ่มเนี่ย เจตจำนงสำคัญมาก ก็คือการที่เราตั้งใจทำนั่นแหละ เราทำเพื่อ ตัวเอง แต่เราเป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมคะ เราเชื่อมโยงกัน มันจะ พลังงานมันจะแผ่กระจายไป ทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เข้ามากันนะคะ ถ้าใครแบบเหมือนกับรู้สึกเชื่อมต่อนะคะ มาได้เลย วันนี้นุ้ยก็นั่งกินข้าวข้างนอก คือไปนั่งทุกวันนะคะ แล้วก็วันไหนที่น้ำนิ่งเนี่ยหลังบ้านเนี่ยจะเป็นกระจกเงาเลยทีเดียว บ้านตรงข้าม เนี่ยเราชอบนั่งดูเงาของต้นไม้เงาของบ้านนี้นะคะ นี่คือ ช่วงที่จิตใจเรานิ่งเราจะเห็นทุกอย่างข้างในตัวเรานะคะ อะไรที่อนุ้ยสังเกตดูตัวเองเมื่อช่วงที่ ผ่าตัดนะคะ ก็คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผ่าตัด เหงือก <coughs> ก็ได้มีโอกาสอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยแบบ นอนพัก ก็คิด เห็นความคิดของตัวเองทุกวินาทีเลยทีเดียว คือถ้าเราคิดลบเรารู้เราก็ใช้การควบคุมกับลมหายใจนะคะ แล้วก็ แบบคล้ายๆว่าล้างมันออกไปเนาะ นี่ก็คือ ถ้าจิตเรานิ่งเราจะเห็นชัดเจนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีแต่คลื่นอย่างอื่นคลื่นความโกรธ คลื่นความอิจฉา คลื่นของละครที่เหมือนกับว่านินทากันนี่นะคะ มันจะไม่เห็นแบบนี้นะคะ มันอยู่ในสมองเรา มันก็จะไป บดบังความคิดของเรา เราก็จะมองไม่เห็นตัวเองเลย เมื่อก่อนเนี่ยอนุ้ยเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความคิด ก็คือ เหมือนกับว่าเรา คือถ้าเราคิดแม้แต่เราคิดนะคะ เราก็ จักรวาลก็ส่งมาแล้ว เราคิดอะไรเนี่ย จักรวาลส่งมาให้นะคะ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ตอนแรกสุดที่รู้ว่าตัวเอง คือที่รู้ว่าความจริงเนี่ยว่า ความคิดเนี่ยมันส่งผลให้กับ ชีวิตของเรานะคะ ก็บอกตัวเองว่าหยุดนะคะ แต่จริงๆแล้วหยุดเนี่ย หยุดความคิดมันหยุดไม่ได้นะคะ มันก็ยังอยู่ข้างในเราอยู่ แล้วก็เลยมาค้นพบอาจารย์เต ที่อาจารย์เตสอนนะคะ บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ล้างออกไป มันยังอยู่ในตัวเรานะคะ มันยังวนวนอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงต้อง ควบคุมลมหายใจ ทุกครั้งที่เราคิด เราเอาลมหายใจเราไปแทนความคิดนั้น นั่นก็คือการล้างนะคะ มันเริ่มแบบหมดไปนะคะ ตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีเนี่ย ประมาณเสี้ยววินาทีนะคะ ไม่ถึง5นาทีมันจะหมดละ คือยิ่ง ในเดือนสิงหาคมเนี่ย Nui ก็อยากจะไม่อยากมีอารมณ์ หงุดหงิดเลย ไม่อยาก อิจฉาใคร ไม่อยาก กังวลใจอะไรเงี้ยเนาะ ทุกครั้งที่มีแบบอารมณ์แบบนั้นเราก็จะใช้ การควบคุมลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆ 4 วินาทีก็คือแบบนับ1ถึง4เนาะ ถ้าใครทำไม่ได้ก็นับ1ถึง2ก็ได้ แล้วก็กลั้นหายใจ8 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ ถ้าใครทำไม่ได้ก็เอาแค่5ก็ได้ แล้วก็ปล่อยหายใจยาวๆ คือหายใจเข้าเนี่ยต้องลงท้องนะคะ ลงท้องท้องป่อง เสร็จแล้วก็กลั้น แล้วก็หายใจ ออกยาวๆที่สุด นี่ก็คือการที่เรา บำบัด อารมณ์ที่อารมณ์เชิงลบนะคะต่างๆ แล้วก็แถมยังบำบัดต่อมน้ำเหลืองของเราด้วยนะคะ คนที่กลั้นหายใจ จะมีสุขภาพดีนะคะ คือกลั้นหายใจเท่าที่เราทำได้นะคะ เมื่อตอนแรกๆเนี่ย พลังมันจะแรงมากนะคะ คือทำไป คือกลั้นหายใจเนี่ยจะมีอาการไอแบบมันจะไม่อยากอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เราเคยชินแล้วนะคะ เราก็ทำได้ แล้วก็ช่วงการหายใจเนี่ยจะรู้สึกร้อนนะคะ เพราะว่าพลังมันเยอะ คือถ้าใครอยากทำเนี่ย ถ้าใครลองฝึกทำเนี่ยมันจะดีนะคะ แล้วก็ทำให้จิตใจเรานิ่งด้วยนะคะ นี่นะชอบมากเลยค่ะ เวลานั่งดูหลังบ้าน นั่งหลังบ้านเนี่ย แม้แต่ถ้าเรานั่งดู ธรรมชาติหลังบ้าน นั่งดูธรรมชาติที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ นั่นคือการนั่งสมาธิเช่นกันนะคะ อันนี้คือปล่อยจิตใจให้ไปกับธรรมชาตินะคะ อยู่นอกบ้านโดยที่ไม่มีโซเชียล ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มี YouTube ไม่ได้คุยกับเพื่อน ไม่ได้คอมเมนต์ ไม่ได้อ่านFacebook นี่นะคะ อันนี้ก็คืออันนี้ดีที่สุดนะคะ ก็คืออยากจะ แบบนี่ก็เอามาจากในไลน์นะคะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยตอนนี้การ Ascension กำลังเกิดขึ้นแล้ว เราบางคนอาจจะไม่รู้นะคะ เพราะว่า คนที่ติดตามข่าวเนี่ย ก็ยังติดตามข่าวอยู่เนาะตอนนี้นุ้ยก็ไม่ติดตามข่าวแล้วนะคะ ตอนนี้โฟกัสที่จิตวิญญาณ การ Ascension ก็คือการที่เราตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของ ในโลกก็ได้นะคะ ในจักรวาลเลยก็ว่าได้นะคะ อันนี้ก็เขียนว่านะคะ เพื่อให้ร่างกายไหลไปกับคลื่น ซึ่งมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่ควรปฏิบัติคือฝึกกำหนดลมหายใจ ที่บอกมานะคะ488จะช่วยลดอาการที่ว่า เราอาจจะมีการวิงเวียนนะคะ เพราะว่า พลังงานมันลงมาเนี่ย เขาก็เตือนมาตลอดนะคะว่ามีอาการแบบไหนบ้าง เดี๋ยวจะบอกนะคะ แล้วก็ทานน้ำเยอะๆนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็ ตอนนี้นะคะถ้าใครกิน ผัก คือแบบว่าลดเนื้อได้ก็ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าเตรียมร่างกายค่ะ ร่างกาย มันเบาๆดีนะคะ เพราะว่า ผักเนี่ยมีพลังงานจากแสงนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ เรากำลัง ascension เราอยู่ในช่วงเวลา ascension นะคะ เป็นการ ascension ช่วงสุดท้ายด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้จริงๆแล้วว่าคุณคือใคร คุณจะไม่กลัว คนส่วนใหญ่กลัวอดตาย กลัวไม่มีเงิน กลัวเป็นโรค อันนี้นะคะ ถ้าเราเรียนรู้เรื่องนี้จริงๆจะไม่กลัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ คือ เรารู้สึกแอนนุ้ยรู้สึกสบายใจมากเลย อาจจะมีกลัวกังวลนิดนึง เพราะว่าถ้าเรามีอาการนั้นเราก็จะ บังคับลมหายใจ ควบคุมลมหายใจของเรานะคะ เพราะว่า เรายังมีอยู่ เพราะว่าเรามีความเคยชิน แต่เรารู้ตัว การรู้ตัวนี่ก็คือการตระหนักรู้ แล้วเราใช้ลมหายใจไปล้างมันออกนะคะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องกลัว แต่นิสัยเดิมๆเรายังมีอยู่ ถ้าเราล้างมันออกหมดเนี่ย เราจะชนะนะคะ ถ้าเราชนะเนี่ยก็แสดงว่า เรา ไม่มีโปรแกรมอะไรที่มาควบคุมเราแล้ว แสดงว่าเราออกจากโลกเมทริกซ์แล้วนะคะ เราอยู่อย่างอิสระ เราก็ยังอยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะ แต่จิต ใต้สำนึกสติสัมปชัญญะ เรามีสูงขึ้น เรายังอยู่ที่เดิมทุกอย่าง แต่เราไม่ได้อยู่ ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือ แม้แต่เพื่อนเราก็ไม่มีเพื่อนกลุ่มเดิมอะไรเงี้ย เราจะออกมาจากตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่านี่ก็คือเรียกว่าการ ascension นะคะ เมื่อแสงของเราเพิ่มขึ้น ผู้คนใหม่ๆก็จะเข้ามาในชีวิต ชีวิตการงานก็จะดีขึ้น ความรู้สึกก็จะมีชีวิตชีวา มีแรงบันดาลใจมากขึ้น ก็คือมันเกิดมาจากการนั่งสมาธินี่นะคะ ถ้าเรามีสติ เราก็จะมีแรงบันดาลใจ แล้วก็คนใหม่ๆก็จะเข้ามา คนเก่าก็จะออกไปนะคะ คนที่มีพลังงานต่ำก็จะออกไป บอกได้เลยว่าคุณจะได้เห็นสิ่งต่างๆ เริ่มเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณ และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มแสงของคุณมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ คนที่มีคลื่นความถี่ต่ำก็จะออกไป เมื่อแสงของคุณเพิ่มขึ้น คุณจะเชิญครูผู้ชี้นำทาง จิตวิญญาณอื่นๆมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งแอดนุ้ยก็ได้เรียนกับอาจารย์เตนะคะ ครูเราต้องมีครูนะคะ เพราะว่าบางทีเมื่อเราเรียนมาแล้วถึงทางตัน เราไม่รู้จะเรียนอะไรแล้ว ครูก็เป็นผู้ชี้นำทางและเป็นที่ปรึกษาเรานะคะแล้วก็พวกเขาจะปกป้องเส้นทางของคุณในชีวิต ไม่มีในทางใดก็ทางหนึ่งนะคะนี่ก็คือเขาก็จะช่วยปกป้องเราด้วยเนาะ เมื่อแสงของคุณเพิ่มขึ้น เจตนาร้ายของคนอื่นแทบมาไม่ถึงตัวคุณเลยทีเดียว เมื่อแสงของคุณเพิ่มขึ้นนะคะ คุณจะเชิญคนอื่นๆรอบตัวที่คุณไม่รู้จักนะคะ ก็คือเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ นี่ แล้วก็คุณรู้ว่าอะไรที่ไม่ได้เพิ่มแสงนะคะ ก็ต้องหยุดทำนะคะ การที่ไม่เพิ่มแสงก็คือแบบกังวลคิดแต่เรื่องไม่ดีหรือว่านินทาอะไรเงี้ยเนาะ คืออะไรลบๆเราก็ควรจะไม่ต้องทำนะคะ บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ บางคนเมื่อก่อนนุ้ยก็ไม่รู้นะคะ เวลาเพื่อนเขาโทรมาเนี่ยเขาบอกเขาอิจฉาเรานะคะว่า คือเหมือนว่าเขาชมนั่นแหละ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยโชคดีจัง มีสามีดี ดูแลอะไรเงี้ยเนาะ เราก็เอ้ยไม่ชอบอ่ะแทนที่เราจะดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณเขา เพราะว่านั่นคือการชม แต่เราไม่รู้ตัวนะคะ นี่แหละตรงนี้แหละ เราต้องรู้ตัวว่าอะไรมันเกิดขึ้นถ้าเขาชมเราก็ยอมรับขอบคุณไป เราดีใจด้วยซ้ำว่าเราครอบครัวเราดีขอบคุณเขาแทนที่จะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ แสดงว่าเราไม่ได้รับสิ่งดีๆที่เขาให้เราเลยอะไรเงี้ยเนาะอันนี้แหละค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้นะคะว่าอะไรมันลบอะไรมันบวก เราต้องตระหนักรู้ คุณสมควรได้รับนะคะ แสดงความเป็นพระเจ้าของคุณบนโลกนี้ และเพื่อสิ่งนั้นคุณต้องปลดปล่อย คุณต้องปล่อยให้แสงของคุณเจริญเติบโต ก็คือเราจะต้องเติบโตขึ้นนะคะ เติบโตหมายถึงว่าเรามีแสงมากขึ้นก็คือเรามีความตระหนักสูงขึ้น เราจะเติบโตมากขึ้นก็คือมันไม่หยุดแค่การที่เราปลดปล่อย พลังที่ลบๆออกนะคะเราจะเชื่อม กับอะไรมากมาย มีอีกมากมายที่เราจะต้องเรียนนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าอาการ Ascension เนี่ยอัปเดตอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ พระจันทร์ก็จะเต็มดวงตอนสิ้นเดือนสิงหาคมอีกแล้ว ซึ่งเป็น supermoon พลังงานก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือ Schumann Resonance ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ อาการ มี วิงเวียนศีรษะปวดหัวไมเกรนคลื่นไส้ นอนไม่หลับปวดกล้ามเนื้อปวดข้อ เมื่อยล้าวิงเวียนศีรษะโอ คือช่วง2วันนี้นะคะ ต้องนอนกลางวันเลยทีเดียว แบบ เมื่อย เหนื่อยง่วงนอน แล้วก็ เมื่อวันก่อนก็แบบเหมือนกับว่า สายตาไม่โฟกัสนะคะ เหมือนเวียนเวียนหัว ความดันโลหิตสูง คือเราอาจจะมีอันใดอันหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ทุกอย่าง ใจสั่นความไวมีความไวต่อแสง คือแบบรับแสงจ้า เกิน คือเหมือนกับว่าแสงมันจ้ามากมากเลยนะคะ หูอื้อสูญเสียการได้ยิน แล้วก็กลิ่นรสเปลี่ยนไป ปัญหาการย่อยอาหาร คือถ้าย่อยอาหารไม่ดีเราก็ต้องกินแบบ อาหารที่แบบอ่อนๆเนาะ เป็นไข้หวัดอะไรเงี้ยเนาะ อาการทางอารมณ์ก็คือวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า อารมณ์แปรปรวน มีคนที่สั่ง มีน้องที่สั่ง CDS ไปนะคะ แล้วก็ไปให้ญาติเขากินนะคะ คือรักษาโรคซึมเศร้าได้นะคะ ถ้าใครมีโรคอะไรที่เป็นโรคประจำตัวเรื้อรังเนี่ยโดยเฉพาะไอ้เบาหวาน แม้แต่มะเร็งนะคะ ต้องแนะนำเลยว่าเอาไปกินได้ ตอนนี้แนะนำ ให้ป้าที่รู้จักนะคะ กิน ที่เขาเป็นโรคเกาต์นะคะ ก็แบบลุ้นว่าแกจะต้องหายนะคะ เพราะว่าแกเป็นมานาน จะต้องหายแน่นอน ก็มาเดี๋ยวจะอัปเดตนะคะ อีก3อาทิตย์ เพราะว่าแกเพิ่งสั่งมากินนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ อาการทางอารมณ์ โอเค อ่านไปแล้ว อาการทางปัญญาคือสมองไม่โล่งนะคะ ความจำเสื่อม ไม่มีสมาธิ นั่นแหละค่ะ ถ้าเรามา CDS คือถ้าเรานั่งสมาธินะคะ อาการเหล่านี้ก็จะไม่รุนแรงนะคะ แอนนุ้ยก็แค่เหนื่อย ก็นอนพักเสร็จแล้วก็กินน้ำเยอะๆ ไปเดินนี่ก็คล้ายๆว่ามันโลกมันหมุนนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ คือ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จัก CDS นะคะ นี่ก็คือ การรักษาโรคที่ให้หายนะคะ แล้วก็เราสามารถล้มบริษัท แล้วก็ล้มการที่ ระบบยานะคะ ถ้าใครอยากล้มระบบยานี่ก็ไปซื้อเลย กินให้โรคหายเลย ไม่ต้อง <laughs> กินยาอีกต่อไป เดี๋ยวเล่าให้เดี๋ยวเล่าเกี่ยวกับเรื่องสามีนะคะ คือสามีเนี่ยเขาชอบซื้อ ของที่อยู่ในขวดมากินเนาะ ก็ไปไหนเนี่ยเขาจะมีกระเป๋าที่ใส่วิตามินเป็นขวดขวดเลย เขาเรียกอะไร ยาบำรุงอะ่ะ เป็นกระเป๋าเลยนะคะ แต่นุ้ยเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่มีอะไรเลย มีแต่ยาไทรอยด์ที่ว่าเป็นมาแล้ว 20 ปี แล้วก็ครีมสำหรับ ทา ฮอร์โมนนะคะ เพราะว่านี่ถ้ารักษาฮอร์โมนหายนะคะแอนนุ้ยก็จะไม่มีอะไรเลย นี่ก็คือแบบเราเนี่ย low maintenance มากเลย เราไม่มีอะไรเลย แม้แต่เครื่องสำอางก็ไม่ใช้นะคะ ตอนนี้สามีมีกระเป๋า คล้ายๆว่า กระเป๋าที่ใส่ของไว้ ของส่วนตัวเนี่ยใหญ่กว่าของเมียอีกนะคะ <laughs> คืออนุพยายามจะไม่ คล้ายๆว่าอะไรอ่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับ โลกระบบของ อะไรอะ ระบบของเมทริกนะคะ คือแบบพยายามจะออก คือตอนนี้ก็ คือออกมาได้ละ80%แล้วนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรา สามารถที่จะ จินตนาการแล้วก็ ขอสิ่งใด คือแบบเรียกสิ่งใดมา เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนนาง12อ่ะ เรียกนกเรียกปลา มาได้เนี่ยอนุก็จะออก คือแบบออกมา 100%เลยทีเดียว เราไม่ต้องพึ่งเมทริกอีกต่อไป อย่างอาจารย์เตเนี่ยเขาไม่ได้เขาจากตื่นตอนไหนเขาก็ตื่นนะคะเขาสามารถอยู่โดยที่ไม่ได้พึ่งโลกเมทริกเลย มันอลังการมากนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในรุ่งอรุณยุคใหม่แล้ว และผู้ที่มีตาก็จะมองเห็นนะ ผู้ที่มีหูก็จะได้ยินนะคะ อันนี้มันอลังการมากนะคะ ถ้าคือคนที่ไม่ได้ติดตามเขาก็จะมองไม่เห็นนะคะ คนที่ไม่ติดตามเขาก็จะไม่ได้ยิน บอกยังไงเขาก็จะไม่ได้ยินนะคะ รู้ว่านี่คือชั่วโมงแห่งประวัติศาสตร์สำหรับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะคะ ของมนุษย์ คำทำนายที่สอดคล้องกับการเกิดยุคทองของการตื่นบนดาวเคราะห์เนี่ยของคุณเนี่ยมีการเปิดใช้งานแล้วก็ light worker เนี่ยเพื่อร่วมสร้างการเคลื่อนไหวนี้เพื่อมนุษยชาติแล้วก็เพื่อสวรรค์บนดินนะคะแอนนุ้ยก็เลยมีช่องไลน์นะคะ นางฟ้า Stardust เพื่อรอรับครอบครัวของเรานะคะ เราเคยรู้จักกันมาก่อน เราเคยเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันนะคะ ถ้าใครได้ยินถ้าใครคิดว่ามันสอดคล้องกับความรู้สึกก็เข้ามานะคะ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ยก็คือการตระหนักรู้ซึ่งเป็นการไปสู่การตระหนักรู้ในตนเองนะคะ แล้วก็คุณคือผู้ควบคุมพลังงานของคุณอย่างเทพ ถ้าคุณสามารถควบคุมพลังงานของคุณได้เนี่ย คุณก็จะไม่มีใครควบคุมคุณได้ต่อไปนะคะ ไม่มีโปรแกรมอะไรที่เคยทำไว้ใน คือเขาโปรแกรมไว้ให้คุณตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ย มันไม่สามารถควบคุมคุณได้อีกต่อไปนะคะ คุณสามารถปลุกเดี๋ยวนะคะ <laughs> เมื่อคุณถูกปลุกให้ตื่นขึ้นสู่ความจริงในจิตวิญญาณของคุณยิ่งคุณเดินไปลึกคุณก็ยิ่งเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็คุณก็จะปกครองตัวเองได้อย่างเป็นอิสระ นี่คือความเป็นอิสระจริงๆ Free will ก็คือเขาจะไม่แนะนำให้คือเขาจะให้คุณเลือกการเดินทางของคุณเองอะอย่างแอนนุ้ยเลือกที่จะเรียนกับอาจารย์เตนะคะ บางคนเขาก็เลือกที่จะเรียนของฟรีใน YouTube อันนั้นก็เป็น free will นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไม่มีใครบังคับว่างั้นเถอะก็เมื่อวานก่อนนะคะ ก็ไปเดินนะคะ ก็เห็นเหมือนกับเป็นยานอวกาศเลยทีเดียวที่แถวบ้านนะคะ นี่อลังการไหมคะ นี่ ก็ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยไม่ค่อยจะมีเมฆนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าแล้ง คือหน้าร้อนเนี่ย ฝนไม่ตกเลย 3-4 เดือนนะคะ แล้วก็เมฆก็ไม่มี นานๆจะมีทีก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าเนี่ยต้องเป็นยานอวกาศแน่ๆ โอเคนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ฝึกนั่งสมาธิทำจิตใจให้ เสถียร อยู่ในลู่ก็คืออยู่อย่างมีความสุข ถ้ามีอารมณ์เชิงลบเราก็พยายามให้มันจบไปเร็วๆนะคะ โดยเฉพาะก่อนนอนก็ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ